สำหรับท่านั่ง การสีซอสามสายนะครับ จะนั่งพับเพียบ วิธีการจับซอหรือที่โบราณจะเรียกว่าการคอนซอ ครับก็คือ ให้ ลูกบิดสายที่สาม ตรงกับ ใบหู ตัวกะโหลกนะครับ ปุ่มกะโหลกด้านขวา ตรงกับ หัวเข่า การคอนซอหรือการจับซอสามสายเบื้องต้นนั้น แบมือออกนะครับแล้วก็วางไว้ที่โคนนิ้วชี้นะครับ ให้ตำแหน่งของโคนให้ตำแหน่งของนิ้วชี้ อยู่ห่างจากรัดอกซอประมาณหนึ่งนิ้ว ครับ วาง ทวนซอสามสายลงไปที่โคนนิ้วชี้ กำหลวมๆนะครับใช้นิ้วก้อย ประคอง แล้วนิ้วโป้งประคองไว้ ถ้าเราคอนซอได้ถูก แค่วางตำแหน่งอย่างนี้นะครับหน้าซอจะไม่พลิก นะครับจะพอดีนะครับวางบน โคนนิ้วชี้นะครับ หน้าซอจะไม่พลิกแต่ถ้าเราวางไม่ถูกหน้าซอจะพลิก นะครับแล้วก็จะไม่ไม่ไม่ได้นิ่งแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอา ประคองไว้เฉยๆนะครับวิธีการจับคันชักนะครับเขาเรียกว่าจับแบบ สามหยิบ ก็คือหยิบ ขึ้นมานะครับสามหยิบคือการรองนิ้วกลาง ใต้คันชักนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง ประคองคันชักแบบนี้แบบนี้นิ้วกลางนะครับรองใต้คันชักนะครับรองใต้คันชักแล้วก็นิ้วนางไว้เร่งหางม้านะครับ หางม้าจะไม่ควรจะตึงจนเกินไปนะครับต้องอยู่ในลักษณะที่ ตึงพอประมาณเพื่อจะได้ ใช้นิ้วกลางในการ ดึงหางม้าให้ตรึง ในกรณีที่เราปฏิบัติเพลงต่างๆนะครับเราสามารถที่จะดึงหางม้าให้ตรึงในบางวรรคเพลงได้หรือปล่อยหางม้าให้หย่อนในบางวรรคเพลงได้นะครับ สำหรับวิธีการ สีซอสามสายขั้นเบื้องต้นนะครับ สีคู่ประสานนะครับ พลิกหน้าซอ เราจะพลิกหน้าซอนะครับ แล้วให้คันชัก ขนานกับพื้น ซอ จะ ทำหน้าที่พลิกเข้าหาคันชักโดยคันชักจะสีขนานกับพื้นไป นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะเริ่มจากการสีคู่ประสานก่อนนะครับ จากสายกลางและสายทุ้มนะครับพร้อมกันให้ได้เสียงนี้ โดยนับหนึ่งถึงสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้า สอง สาม สี่ วิธีการสีเราจะไม่ได้สีด้วย แขนแต่เราจะสีด้วย ข้อมือหรือครึ่งข้อครึ่งแขนเราไม่ได้สีทั้งแขนเพราะถ้าสีทั้งแขน เสียงจะกระด้างนะครับ ดูนะครับดึงออกหนึ่ง สอง สาม สี่เข้า สอง สาม สี่ เมื่อสีคู่ล่างนะครับเราเรียกคู่ล่างก็คือสายกลางกับสายทุ้มแล้วสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะพลิกหน้าซอมานิดนึงนะครับ แล้วสีที่คู่บนก็คือ สายเอกและสายกลางนะครับคู่บนนับ หนึ่งถึงสี่ เหมือนกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เข้า สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ แบบฝึกซอสามสาย แบบฝึกไล่นิ้วซอสามสาย